ยินดีต้อนรับสู่ AK Car Garage แหล่งรวมทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ทั้งบนถนนและบนท้องฟ้า วันนี้เราจะพาคุณข้ามจากโลกของรถยนต์ไปยังโลกแห่งการบิน ด้วยการรีวิวเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ HAL Tejas รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจด้านวิศวกรรมของอินเดีย เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดรีวิวและคุณสมบัติที่โดดเด่นของเครื่องบินขับไล่ลำนี้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีของอินเดีย HAL Tejas ปี 2026 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Tejas mk1A เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดจาก MK1 เดิมโดยมีการปรับปรุงประสิทธิภาพหลายด้านทั้งในการรบและการปฏิบัติการจริง เครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาแบบมัลติโรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว ความคล่องแคล่วและความแม่นยำด้วยการพัฒนาจากฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดและใช้ประจำการโดยกองทัพอากาศอินเดีย รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ผ่านการปรับปรุงตามข้อเสนอแนะจากนักบินและผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศทั่วโลกทำให้เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยและมีอานุภาพมากยิ่งขึ้นในส่วนของขุมพลัง เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ GEF404IN20 ที่มีอัตราแรงขับต่อมวลที่ยอดเยี่ยมให้การเร่งความเร็วที่รวดเร็วแม้จะเป็นเครื่องยนต์เดียวแต่ก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างคล่องแคล่ว และเหมาะกับการสู้รบในระยะประชิด ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินสามารถทำได้มากกว่าแมท 1.6 และบินได้สูงสุดถึง 50,000 ฟุตมีระยะการบินประมาณ 1,850 กิโลเมตร และสามารถขยายระยะได้ด้วยระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจุดเด่นของรุ่น 2026 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ทันสมัยรวมถึงเรดาร์ AESA ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการปรับปรุง และห้องนักบินแบบดิจิทัลพร้อมจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันที่ชาญฉลาด ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire แบบดิจิทัลทำให้เครื่องบินสามารถควบคุมได้อย่างมั่นคงแม้ในสถานการณ์กดดันสูง อาวุธที่ติดตั้งสามารถหลากหลายได้ เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีและปืนกลอัตโนมัติขนาด 23 มิลลิเมตร สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ Tejas MK1A ยังสามารถสื่อสารกับระบบภาคพื้นและเครื่องบินลำอื่นได้อย่างราบรื่น ทำให้เหมาะกับการรบแบบเครือข่ายสมัยใหม่ โดยกว่า 40% ของชิ้นส่วนผลิตขึ้นภายในประเทศอินเดีย สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเองตามนโยบาย Make in India ตัวเครื่องสร้างด้วยวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนัก เพิ่มความแข็งแรงและลดการตรวจจับจากเรดาร์จากมุมมองของนักบิน เครื่องบินลำนี้ให้การควบคุมที่สะดวกสบาย มีระบบเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ และมีมาตรการความปลอดภัยที่เทียบเท่าระดับโลก ระบบสร้างออกซิเจนในตัวช่วยให้นักบินสามารถอยู่ในอากาศได้นานขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งจากภาคพื้นดิน อีกทั้งยังสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายและใช้เวลาน้อย ทำให้พร้อมสำหรับภารกิจตลอดเวลา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในช่วงเวลาสงครามรีวิวจากผู้เชี่ยวชาญและนักวิเคราะห์ด้านการป้องกันประเทศทั่วโลกส่วนใหญ่ออกมาในเชิงบวก หลายคนยกย่องว่า Tejas มีความสามารถที่เกินขนาดเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว แม้จะไม่ใช่เครื่องบินหนักแบบ 2 เครื่องยนต์เช่นราเฟลหรือ Su-30 แต่ก็ชดเชยด้วยความเร็วเทคโนโลยีความคุ้มค่าและความหลากหลายในการใช้งานปัจจุบันมีการสั่งซื้อแล้วหลายลำ และกองทัพอากาศอินเดียมีแผนจัดตั้งฝูงบินเพิ่มในอนาคตหากคุณหลงใหลในเครื่องจักรที่บินได้ และต้องการชมรีวิวเชิงลึกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม AK Car Garage สำหรับคอนเทนต์สุดมันเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ทางวิศวกรรมจากทั่วทุกมุมโลก